พักแล้วบ่ ทีมงาน เด็กน้อยไปใส่เสมอ
เด็กน้อยอาบน้ำไปอาบน้ำ
โอ้นี่ชุดใหม่เขาบอกต่อย
แม่น
เดี๋ยว ตั้งกลุ่มเนี่ยเห็นบ่ไอ้นั่น
กำลังอยู่
ม.1เอาไหมอย่างนี้
เอา ห่วย
น้ำหัว
แม่น
อ๋อ นี่ซุ้มนี่เขาใส่ได้อีกเลยนี่
ครับ
นี่คือชุดนะครับครูต้อยก็จะมาแพ็คไว้แบบนี้ นะครับอันนั้นชุดใหม่บ่ต่อยอยู่ในหัน
แม่นครับชุดใหม่
อันนี้ก็เป็นเพชรพลอย ต่างๆชายคุย ไอ้สั่งมาหลายๆเลยเป็น เนี่ยพี่น้อง 3-4 ลังนี่เป็นเงินประมาณ 200,000 นะครับเพชรพลอยว่าท่านได้จัดเข้าตู้แม่นบ่
แม่นครับ เคลียร์ของตรงนี้ก่อน
นี่ฮะซื้อมาไว้แบบ เพชรพลอย โอ้ยชุดขาวนี่แม่มือฝนตกมันสิบ่อน อันนี้ใส่เพชรเต็มนมมันเลยเด้ออันต้อย
ครับ
เอาเพชรซุ่มสีขาวอ่ะ สีขาวสลับกันกับสีลุง แล้วก็เอาไข่มุกใส่น้ำนั่นไข่มุก เฮ็ดให้มันสลับกัน นี่ มุกตัวนี้ใส่
ครับ
ติดกาวน่ะสิมามือเนี่ยไอ้สั่ง100 โลเลยเด้
ครับ
เก็บไว้ดีๆถ้าย่อยเอาออกมาใส่เอาไว้ใต้โต๊ะต้อย
ครับ
<coughs> วงใดเตรียมที่สิมาซื้อ ของเก่ากะ เตรียมโตเด้อครับ ต้อย มาเบิ่งห้องนี่แน่ไอ้ว่าไอ้สิเฮ็ดตู้แหม สิเฮ็ดตู้อันกระจกเฮ็ดฟังพุ่นติหึ
ฟังพุ่นก็ได้
มันสิเฮ็ดฟังนี่ ฟังนี่มันก็บ่พอ ตู้ไว้ทำไอ้เสียงเขามาใส่ฝ้า ใส่ฝ้าให้เราเฮ็ดตู้กระจกให้คือสิเฮ็ดฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็ปิดหน้าต่างเสียดายหน้าต่าง ใส่ไฟเอาเดี๋ยวเขามาเบิ่งตอนแลง นี่ครับพี่น้องห้องเก็บชุด ผมสิใส่ฝ้า ให้มันดูดีแน่ นะครับใส่ฝ้าแล้วก็สิเฮ็ดตู้กระจก เก็บชุดที่มันสำคัญ ชุดพวกชุดโชว์ชุด ตัวเด่นๆที่เฮาบางชุดเสื้อบ่ครับชุดโชว์เนี่ย ชุดนักร้องเนี่ยจัง คือจังชุด บูชาพระธาตุนาดูนของที่ให้ น้องต่ายน้องโหมดแนนวีใส่ปีนั้นนะชุดหนึ่งตกไป 2-3 หมื่น นะครับ มัน บ้านมันกว้างเนาะพี่น้อง มันจำเป็นต้องกว้างเพราะว่ามันก็มีหลายๆส่วน เฮ็ดงาน พอถ้าบ้านกว้างปุ๊บมันก็ควบคุมยากคนหลาย รอช่าง รอช่างกระจกครับเป็นภารกิจสุดท้ายวันนี้ก็จะกลับ
เดี๋ยว
ขอนแก่น
เน็ตตัวมันบดอะ
ชุดขาวคืองามแท้ ครับผม ฤดูกาลที่8ปีมงคลของใจเกินร้อย ฝากติดตามด้วยนะครับ แต่คิวงานก็ เต็มแล้ว รอแต่ เฮ็ดผลงานออกไปให้ดี จะได้มีงานปีต่อๆไป